ใครที่ใช้มะนาวเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งเปลือกค่ะ ของดีเลยนะคะ เราจะเอามาทำน้ำส้มสายชูกลิ่นมะนาวกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโหลที่เต็นใส่เปลือกมะนาวไว้เป็นประจำเลยนะคะ ข้างในนั้นเป็นน้ำส้มสายชูค่ะ แล้วเราก็ใส่เปลือกมะนาวลงไปนะคะ ใครมีเปลือกส้มก็ใส่เปลือกส้ม หรือเปลือกมะกรูดก็ใส่มะกรูดก็ได้ค่ะ น้ำมันอโรมาในเปลือกเหล่านี้มันจะถูกน้ำส้มสายชูเนี่ยทำละลายออกมานะคะ เราทิ้งไว้ 7 วันค่ะนะคะ เปิดมาเนี่ยกลิ่นมันก็จะเป็นกลิ่นของเปลือกส้มมะนาวมะกรูดที่เราใส่ลงไปเวลาใช้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะตวงแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำส้มสายชูค่ะแหมหอมหอมหอมใส่ลงไปในน้ำยาล้างจานค่ะ พูดผิดนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปมีน้ำยาถูพื้นก็ใส่ลงในน้ำยาถูพื้นได้ก็จะได้บ้านที่มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ เอาไปล้างจานดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยขจัดไขมัน แล้วก็ทำให้มีกลิ่นหอมดับคาวด้วยค่ะ นี่คือประโยชน์นะคะ ของเปลือกมะนาวเปลือกส้มแล้วก็เปลือกมะกรูดอย่าทิ้งค่ะ